အလုံ <connection> းမဲမင်္ဂလာပါရှင်ဒီဗီဒီယိုလေးထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ပိုင်ဆိုတဲ့ဇက်လုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့စားကြောင်းရဲ့အများကြီးကိုလဲလှယ်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်အာဒီဗီဒီယိုလေးကအခုမှထိုင်းဆောက်လဲလာနေတဲ့သူတွေအအတွက်ပေါ့เนาะရေထိုင်အတွက်ちゃう بیس စ်လဲလာနေတဲ့သူတွေပြီးလို့ရှိရင်အာထမ်းမဲ့စကားကိုလည်းလဲလှယ်နေတယ်ပြီးတော့ဆန်းရီကိုလည်းပိုပြီးတော့တိုးတက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီဗီဒီယိုလေးကိုအဆုံးထိကြည့်ပါဦးတိုက်တွန်းချင်ပါတယ်ရှင်ပထမဆုံးတကြောင်းနေနဲ့ပိုင်โรงเรียนทุกวัน ไปโรงเรียนทุกวันไปตัวดีโรงเรียนสระอาจารย์บุรทุกวันในไรไปโรงเรียนทุกวันในไรจ้งตัวเด็นอกจากจงอ่ไปตลาดกับแม่ไปตลาดกับแม่ไปตลาดกับแม่ไปตัวดีตลาดซีกับสระาาเน่แม่สระอามี รออมีเนี่ยတို့ဈေးသွားတယ်ไปตลาดกับแม่နောက်တစ်เจ้า nga ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวทะเลไปตัวนี้เที่ยวแลไปดาอเลดွားတာทะเลဆိုတာကပင်လေไปเที่ยวทะเลဆိုလို့ရှိရင်ပင်လေသွားတယ်ပင်လေအလေသွားတယ်အော်ပင်လေကိုသွားလေ့တယ်ဗောနောနောက်တစ်เจ้า nga ไปทํางานตอนเช้า ไปทำงานตอนเช <initiatives> ้าไปตวดีทำงานสลักะอารโลอดีตอนเช้าสลักะมันหน้ไปอารอมันหน้ไปอารลตัวอะไรส่วนนีไปทำงานตอนเช้าไปทำงานตอนเช้าน่าจะจองอ่ะอ่าตัวไอ้ดรอมเนาะไปนอนก่อนนะไปนอนก่อนนะไปนอนก่อนนะตัวไอ้ดรอมเนาะน่าจะจองอ่ะ ไปกินข้าวกันไหมไปกินข้าวกันไหมไปกินข้าวกันไหมปหไปตาดีกินซาดีข้าวทั่เมรอไปกินข้าวก totally right? ันไหมทั่เมดูตัวซาจามะไไปกินข้าวกันไหมทั่เมดูตัวซาจามะไรน่าจะจองอ่ะไปดูนันกันไหมอ๋อไปดูนันกันเถอะไปดูนางกันเถอะเหรอไปดูนันกันเถอะสุรเชษย์เยาเชษยดูตัวจีจายา ไปตัวดีดูจีดีนันตระกายอยูสิงอยูงูอยู่สิงงูเปล่าล่ะเราจะทำอะไรจ้าเหรอไปบ้านเพื่อนไปบ้านเพื่อนไปบ้านเพื่อนไปตัวดีบ้านสระกาเองเพื่อนสระกาตั้งไงจีบ้านเพื่อนตั้งไงจีเองกูตัวเลยไปบ้านเพื่อนไปโรงเออ่ไปเรียนภาษาไทยไปเรียนภาษาไทยไปเรียนภาษาไทย ไปตอดีเรียนเรียนอยู่ดีภาษาสถาปาตสกกาไทายสูรเชงภาษาไทายไทยภาษาสกกา,อ,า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 อ,กอะไรเนี่ยมาคะดชะสถาปัตนกกาอะไรตัวอย่างนั้ภาษาไทยเนี่ยมาภาษาอังกฤษอะไรอันนี้ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นนะคะไปเรียนภาษาไทายสูรเชงไทยภาษาสกกาโอตัอดีเนี่ยไปส่งพ่อที่สนามเบน ไปส่งพ่อที่สนามเบนไปตัวดีส่งสระครับต่อปู่เรา,าเนาะพ่ออาเพโกที่สระอนเนียดีตาโกนนะสนามเบนสระเลิงนกุญอเอพี่กุญเลียนกุญต่อปู่ได้ไงไปส่งพ่อที่สนามเนาบน,เน,ปเนไปส่งพ่อที่สนามเบน,ไป,น,เนไปออกกําลังกายไปออกกําลังกายไปออกกําลังกายลิซิงห์ตอนเราเด ไปอ๋อกําลังกายอย่างงี้เลี้ยงกินกันตั้วหลุดอ๋อกําลังกายเลี้ยงกินกันหลุดดิอ๋อป้ายเนี่ยดละลงเลยอย่างงี้เลี้ยงกินกันตั้วหลุดนะต่อจากนั้นก็ไปหาเยี่ยมคนใหญ่ไปหาเยี่ยมคนใหญ่ไปหาเยี่ยมคนใหญ่ตัวเลยอย่างงี้อ่าไปหาตั้วช่าเนี่ยเฉยมาဒီมาจ้ะတော့ตั้วอ่าสีตัวสุดแล้วอธิบดีเนี่ยဖြစ်ตามอ๋อเยี่ยมဆိုတာก็ตั้วเหล่တယ် คนยายอภัสสิโกตวาดเลยไอ้นี่เนี่ยมาหาเนี่ยมาก็샤คุ디ไม่เหมาะเป็นねสีโตสุดแล้วอดีตเป็นเนี่ยเปลี่ยนเลยได้เนาะไปหาเยี่ยมคนยายสุรชัยอภัสสิโกตวาดเลยอภัสสิโกตวาดเลยปะเนาะไปหาเยี่ยมคนยายเท่าด้วยช่างก็จะรอไปตะลันนัดไปตะลันนัดไปตะลันนัดสุรากาตะลันนัดสุรากา จายะเดี๋ยวဖွင့်လာမို့လို့ရှင့်สนีตนิงคุณนี่ອັນລະမျိုးရက်တင်ອာဖွင့်လာບໍລະအဲ့ဒါကိုตะลันนัดလို့ခေါ်တယ်ไปตะลันนัดไปตะลันนัดท่านတို့เจ้า nga ไปเซิร์ชของไปเซิร์ชของไปตัวดีเซื่ว ei อยู่ดีของศราภาพสีอဲတော့ไปเซิร์ชของที่สีตัวเวไปชิงใหม่ไปชิงใหม่ไปชิงใหม่ဆိုလို့ရှိရင်ชิงใหม่ကိုတွေ့တယ် ไปใช่ใหมใช่ใหมกุ๊ตตัวเลยไปทำเรียบร้อยแล้วไปทำเรียบร้อยแล้วไปทำเรียบร้อยแล้วโซโลเชียก็ต้องพิเศษอ่ะเราผีตัวบีไปทำเรียบร้อยแล้วทำเรียบร้อยแล้วโซโลเชียอ่เราผีตัวบีน่าจะจองอ่ะไปต่างประเทศไปต่างประเทศไปต่างประเทศโซโลเชียเอ๋เอ่อ ต่างประเทศในเงาเจ้าบ่เนาะอ้อเนาะนักงานจ๋าตั๋วได้เลยส่ิงไปต่างประเทศไปต่างประเทศอะเจ้างาไปหาร้านอร่อยๆดีกว่าไปหาร้านอร่อยๆดีกว่าไปหาร้านอร่อยๆดีกว่าร้านสระกาสต๊าสายหาจั๋งก็ตั๋วช่าๆนะบ่เนาะอ้อไปอร่อยๆสระกายาตั๋นดีกว่าสระปูไปแล้วก๋านเนี่ยอ้อ เอ way, e? ้าต่ชีได้สัญญ์ส you know, ิโก้ตัวเองปลูการรมเองไปหาร้านอร่อยอร่อยดีกว่าไปหาร้านอร่อยอร่อยดีกว่าหน้าเดจ้ังงาไปทำบุญที่วัดไปทำบุญที่วัดไปทำบุญที่วัดสุรเชงย์เอ่อพญามมกูตัวเราเด๋ออลลูเราเด๋อวะเนาะทำบุญกูตัวเราดาอัลลูเราดะกูทำบุญไปทำบุญที่วัดน้าเดจจังงา ไปหาหมอไปหาหมอสลดเฉยเสียวเงินสีตัวเลยไปหาหมอไปหาหมอไปสนามฟุตบอลไปสนามฟุตบอลสลดเฉยบอลลอมก็จะวิ่งกูตัวเออบอลล้อมก็จะเดี่ยวตัวอะไรบ้างเนาะปอลล้อมวิ <taste> ่งกูตัวเด้ไปสนามฟุตบอลไปสนามฟุตบอลเอ็นยามาไปสนามเด็กเล่น ไปสนามเด็กเล่นโซโลเชนเขาียกกระจากรุยเนาะไปสนามเด็กเล่นโซโลเชนเขาียกกระจากรุยนผิดตามไหมนักเรียจังครไัไปซื้อกาแฟไปซื้อกาแฟไปซื้อกาแฟโซโลเชนกาแฟตัวเวดเองไปเที่ยวกับครอบคร,บววรบัวไ,วไปเที่ยวกับครอบครัวโซโลเชนมิดาซูเนะจูเล่าปะตัวเหล่ไปเที่ยวกับครอบครัวไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิง้งไปช้อปปิ้งสุโรเชงช้อปปิง้งถวดัดเจสีวทถวัดเดฟไปช้อปปิง้งไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลสุโรเชงเซียวตัวเดฟไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเซียวไปโรงพยาบาลเซียวตัวเดฟไปสอบไปสอบสอบสุราค้สัง่งเว้ผีสุราค้าแล้วไปสอบสุโรเชงสั่งไวเวตัวผีเดฟไปห้องน้ำ ไปห้องน้ำไปห้องน้ำเอ็น้าตัวเด้ยืชูวกันตัวเด้ยกไปห้องน้ำไปห้องน้ำไปทำงานสายไปทำงานสายไปทำงานสายสุดรเชงอ่ะเราตัวร้านเอาใจไปทำงานสายสายเนาะไปทำงานสายสุดหรือเชงเรตัวร้านเอาด้ไปส่งน้องที่โรงเรียนไปส่งน้องที่โรงเรียนไปส่งน้องที่โรงเรียน ကုံစားကသွားပို့တာအတော့ပိုက်ဆောင်ဆုရှင်သွားပို့တယ်။น้องစားကညီလေးညီမလေးတွေကိုနှောင်းလို့ခေါ်တယ်။ထီးစားကနေရာတွေသားကိုညွှန်းတာโรงเรียนစားကစာသင်ကျောင်းအတော့စာသင်ကျောင်းကိုညီမလေးကိုစာသင်ကျောင်းသွားပို့တယ်ဆိုရင်ပိုက်ส่งน้องที่โรงเรียนไปเดินห้างไปเดินห้างโซลูชันကုံလိုက်လျှောက်တယ်ကုံလိုက်ကိုသွားတယ်ကိုไปเดินห้างแล้วดิเจ้าကไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนตั้งใจจะหน่าดูอะไรไปตัวได้อะไรตัวอะไก็ไปเที่ยวกับเพื่อนไปบ้านย่าไปบ้านย่าๆๆๆแล้วก็อันยูเองก็ตัวได้ไปบ้านย่าเพื่อนเหรอเออไปบ้านเพื่อนใช่ไหม,มไปบ้านเพื่อนหรืออังไงเนาะมันจะรู้ว่าไปบ้านย่าแล้เดี๋ยวลองอ่ะไปกินข้าวเย็นไปกินข้าวเย็นไปกินข้าวเยน็ยยนสุดเฉย ญาติอาสาตัวซาเด็ไปกินข <idée> ้าวเย็นน่าจะรังน่าจะรังอาจารย์รอไปดูคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ตโซโลชี้งคอนเสิร์ตเปิดตัวเด็กคอนเสิร์ตตัวจีเหรอครไปดูคอนเสิร์ตไปซื้อของขวัญไปซื้อของขวัญไปซื้อของขวัญโซโลชน้งและสองตัวเวไปซื้อของขวัญไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปสุรเชษฐ์ตบุตัวใหญ่เด๊ไปถ่ายรูปไปอันหนังสือที่ห้องสมุดไปอันหนังสือที่ห้องสมุดไปอันหนังสือที่ห้องสมุดซาซาจิได้หมาสาวต่อเพเดไปอันหนังสือที่ห้องสมุดห้องสมุดสุรัก่ซาจิได้อันหนังสือสาเพเดสซาต่อเพเดไปอันหนังสือที่ห้องสมุดไปทรงของ ไปส่รงของปิสิ่ตอวปูได้ไปส่งทรงของปไปกินขนมไปกินขนมสุดหช่นนี้บ่งตัวสาดไปกินขนมไปห้างสัมพะสิงคาปห้างสัมภะสิงคาปายให้ปห้างสัพพะสิงคาสุดหชมประมาณนั้จดูว,วกงได้ตัวเรากไปห้างสัพพะสิงคาสุดเลยตงรู้ยายไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำยี่ตัวกูเด้อไปเล่นน้ำไปว่ายน้ำไปวไ่ายน้ำไปว่ายน้ำยี่ตัวกูเด้ไปว่ายน้ำไปถ่ายวิดีโอไปถ่ายวิดีโอไปถ่ายวิดีโอส, ita, สิ่งนี้วิดีโอตัวใหญ่เด้วิดีโอตนนวัวใหญ่หลนะักกูไปถ่ายวิดีโอไปตัดผมไปตัดผม ไปตัดผมสุรชิงเงสมตัวเี้สมตัวน่เดไอเนี่ยมาไปทำผมสุดรชิงแลวตรู้อยานาะไปทำผมสุดโรชิงมตัวเราด่สมิญลาตัวปีน่ะสมตัวเก้าดาเท่าดาดีกวไปทำผมสุดรชิงตรง้อยานาะไปตัดผมทำหมวนไปทำผมไปสมัครงานไปสมัครงานอโลตัวชาวเดไปสมัครงานอโะลตัวชาวเดเอาจะจะรอไป เยี่ยมบ้านเพื่อนไปเยี่ยมบ้านเพื่อนไปเยี่ยมบ้านเพื่อนสิ่งต่างๆจริงเองกูอะไรตัวเด็บไอเชี่ยประมาณย้อนจรสว่าไปบ้านเพื่อนต่างๆจริงเองกูตัวละมาเจอเราเยี่ยมไปตัวเชี่งตัวไปด้วยอะไรตัวไปเยี่ยมอ่อไปเยี่ยมบ้านเพื่อนต่างๆจริงเองกูอะไรตัวเด็บเราโมชินคณะวิวเวนเลย์ได้บอกจำเนื้อกูเยี่ยมลุตอนเนี่ยไปเดินตลาดกลางคืนไปเดินตลาด กลางคืนอะไรก็หน้าสีตัวอะไรตัวนี้ไปเดินตลาดกลางคืนไปกินอาหารญี่ปุ่นไปกินอาหารญี่ปุ่นไปกินอาหารญี่ปุ่นสโลเชียนีเอ่อจะแบบซาลาซาตัวซาเละไปกินอาหารญี่ปนนุ่นไอุ้่ณจะรอไปเรียนยุทธ์ตรงรุ่ยยาด,ดีเลยตัวนี้เอ่อไปในุ่โมมาได้ช้าบุริม,มุตต้องรุ่ยยาเลยตัวนี้จะไป คือว่าจะให้ไปไปหรือ,อยังไปแล้วกำลังไปยังไม่ไปอะไรเป็นตัวนะอย่างเนาะดีมาโซรูเชนจะไปสเฉยตัวเมเอ่าจะไม่ไปจะไม่ไปเป็นตัวเราเอาอวาไปหรือ,อยังไปหรือ,อยังตัวบีลาไปหรือ,อยังเียตัวบีละมดนเยอะน่าคอยจัเลยฮะกำลังไป กำลังไปสวยนี้ตัวนี่ลงตัวนี้แล้วเนาะกำลังไปกว่าน่าจะไม่ไปน่าจะไม่ไปมาตัวเราบุน่าจะต้องในสโลชี้แล้วมาตัวเราด้วยอาบุสเลยปุ่นเสรจบ่เนาะน่าจะแล้วน่าจะไม่ไปสวยนี้มาตัวเราบุเนาะน่าจะไปสวยนี้ตัวเราเม่เล่าเม่มาเล่าบุเราปุ่นเสรจบ่เนาะน่าจะจ้ะกว่าเคยไป คือไปตั๋วบุ๋ยคือไปไม่คือไปสิมาตั๋วผูบุ๋ยตัวต๋วเต๋นเลยบอกจัง,จงะะอย่างควรไปควรไปตั๋วเต๋นโอเคมาตั๋วเต๋นบอกจังอย่างว่าไม้แท้เลยป่ะเนาะรูปอ่ะต้องกูตั๋วได้มั้ยซิต้องไปต้องไปต้องไปเอิอ่ม อ่าครูอ่ะโปรตอนเลยอ่ะดิสมมาตั้วแน่อยู่ดาจิงยาไปยาไปยะไปมันต้องเรียกเหรออย่าไปเลยอย่าไปเลยมันตั้วแน่บ่เนาะอย่าไปเลยอ้าวถ้าครูว่าจ้ะรอกูตั้วชินแล้วสมอย่างดิมาจ้ะรออะชื่อมาจ้ะได้ยามาตั้วแน่ตั้วชินแล้วสมอย่างยายอออยออะก็ยายาไปตั้วจินเนี่ย โอเคเด้เอาภาษาเนเบต้ามาเิสจิจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนไม่รู้ยาเนาะเอ่อไปดูเน็ตตัวมาเลจะไปกับใคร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 จิ่งไปดูเน็ตตัวมาเลเอ่อไปดูเน็ตตัวมาเลมโหเป็นยังไงไปดูตัวมาเลหรู้เปล่าจิ่งใครจะไปใครจะไปใครจะไปเนาะ เอ่อนารูคว่าจ้ะรอไม่ตั้วเลยยาได้ส่วนโห่งเองไม่ไปก็ได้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 อย่างงี้มาตั้วแล้วเป็นยาได้ไอ้มาก็นะครูอืมกูตั้วจินน่ะตัวเนี่ยบอกชินน่ะปะเนาะเอ่อตะเงเจินน่ะตั้วจินน่ะอะยีซาน่ะตั้วจินน่ะมีดาซูน่ะตั้วจินน่ะส่วนอะมาต้องเลยอ่ะกะไปกับเพื่อนส่วนตะเงเจินน่ะ ไปกับแฟมสวีวีซ่าเนี่ยชีวิตตัวเนี่ยป่ะเนาะมีตาซูเนีย่ยสมอย่างงี้ไปกับครอบครัวไปกับครอบครัวทั้งหมดเดียวเท่าไว้ตั้วมั้ยสมอย่างงี้ไปคนเดียวไปคนเดียวไปคนเดียวสมอย่างงี้เตยย่าก็ตู้ๆตั้วมะลาหรือมั้สยสมอย่างงี้ไปด้วยกันมั้ยไปด้วยกันมั้ยไปด้วยกันมั้ยเอ่อตะงาจุ่นขอเช่นะนะป่ะเนาะแกตาจ้าซูสมอย่างงี้ไปกันทุก ไปกันเถอะไปกันเถอะเนาะไปกันเถอะอะไรไม่ว่าตรงเลือยาดะเนมนอกบริเวณรตูลอยใหญ่อะไรส่วนนี้ก <de> <asti> ู้จะเฉิยนถอยตัอกู้จะเฉียนถอยต่อออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้กู้จะเฉิยนถอยต่อออกไปเดี๋ยวนี้เอมีมืออันต้าส่วนฤษีรีบไปรีบไปรีบไปทำมือส่วนนี้ไปเร็วไป เร็วเไปเร็วเร็วสยนีมมีตัวเรามชนี้ีไปสบรตัวเื่อเนาะพี่ีตัวสวยเลยไปช้าช้าไปช้ช้าไปช้ช้าไอเย็นตัวไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยอืมอันนี้มาบรุต้องู้าติเลยสวยเี้เอ่อยูตัวเลยเอาไปเอาไปตุ้นเอไรตัวตามไป ต voi, English, you. You know you Usually, ําไปเสียหินตูนาวไล่ตั๋วละเปาะเนาะตําไปตําไปเลยไล่ตั๋วอะไรเอ่อน้องครูบ่มีมตั๋วละเลยเสียหินตู้โกตั๋วคอลาแกอะเราบ่ตั๋วตู้ตั๋วคอลาแกเสียละရှင်ไปเรียกเข้ามาไปเรียกมาทําเหมือนตั๋วคอลาแกเนาะไปเรียกมาไปเรียกมาเสียหินตั๋วคอลาแกไปเรียกมาคอตั๋วเสียหินพาไป ผ่าไปผ่าไปสิเงขอตัวผ่าไปเข้าเลยตุ้กขอตัวอะไรผ่าไปเข้าเลยสิเอตูกขอตัวอะไรลูกส่วเนาะเอ่อนัเรานบลอร์่ต้องเรียอะไรส่ดเลยิเองบาด้วยาะไรไปซื้ออะไรไปซื้ออะไรไปซื้ออะไรพาตัวอยู่ะไรสิงไปเอาอะไรไปเอาอะไรไปเอาอะไร เอออะไรอะตัวย่อค่ะบาโล่อารมณ์หมดตัวราเล่ทำไมไม่ไปทำงานทำไมไม่ไปทำงาน <c oughs> ทำไมไม่ไปทำงานสุรศิษย์บาโล่อารมณ์หมดตัวราเล่บนะ่เนาะตะเกตัวมาเมละจะไปจริงๆใช่ไหมจะไปจริงๆใช่ไหมนี่มาเจก็ทำอะไรบ่เนาะเออตัอมาลาไล่มาลาอะไรอย่างนี้มี่ตัวกว่าท่านะจะไปจริงๆใช่ไหมตะเกตนะัวมัเมลาบ่เนาะ จะไปจริงๆใช่ไหมกลับไปแล้วกลับไปแล้วอย่างนี้เปลี่ยนว้าวีเปลี่ยนเอเนาะกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วเปลี่ยนวา้าวีโอเคงั้นก็วันนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคนเจอกันวิดีโอแค่นี้น,นะคะน่าจะชอบวิดีโอนี้นะคะเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะทุกคน